ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 สภาสังคมสงเคราะห์มอบถุงปันน้ำใจช่วยภัยโควิด -19 อุบลปลูกต้นรวงผึ้งเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2563 รับมอบข้าวสารช่วยภัยโควิด -19 จากอำเภอน้ำยืน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นะคะวันนี้พบกับดิฉันจีณัชยาจีปณธิการค่ะ ข่าวแรกในวันนี้เริ่มต้นที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 จนไม่มีงานทำไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยค่ะ ที่ซอยรักษาคุณเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายธนาคมกองเพียรนายอำเภอวารินชำราบและนายจีรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชาวบ้านหลังจากที่ได้ทราบข้อมูลนางอีทแต้มทองอายุ 54 ปีผู้ร้องเรียนว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ร้านอาหารที่ตนเองไปเป็นพนักงานต้องหยุดกิจการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไม่มีรายได้มาร่วม 2 เดือนและไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านแม้จะเพียงเดือนละ 1,000 บาทก็ตามโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับบ้านทุกหลังในบริเวณดังกล่าวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมกันนี้ได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีให้ด้วยจำนวน 2,000 บาท นอกจากนี้ทางอำเภอวารินชำราบจะได้นำพัดลมมามอบให้กับบ้านแต่ละหลังหลังละ 1 เครื่องด้วย สำหรับนางอีทอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 234/12 เป็นห้องเช่าราคา 1,000 บาทอยู่อาศัยกับสามีซึ่งเป็นลูกจ้างส่วนราชการและหลานรวม 3 คนจากการแพร่ระบาดของไวรัสทำให้งานต้องหยุดขาดรายได้ไม่มีเงินซื้ออาหารและไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านมาร่วม 3 เดือนแล้วจึงร้องเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างน้อยก็พอได้อาหารมาพอรับประทานในขณะที่ห้องเช่าในละแวกเดียวกันอีก 9 ห้องต่างก็บอกว่าประสบปัญหาเช่นเดียวกันเป็นลูกจ้างหยุดกิจการไม่มีงานทำขาดรายได้ไม่มีเงินค่าเช่าบ้าน ในขณะที่บ้านอีกหลังเลขที่ 34/11 เป็นบ้านของนางอวนแสนทวีสุขอายุ 74 ปี ก็ไม่มีงานทำจากการเป็นลูกจ้าง มีลูกชายอายุ 51 ปี ซึ่งแม้จะเป็นข้าราชการครู แต่ก็นอนป่วยเป็นโรควูบและกล้ามเนื้ออัมพฤกษ์ไม่สามารถไปสอนหนังสือได้ตามปกติ จึงต้องคอยดูแลต้องการความช่วยเหลือเรื่องการซ่อมแซมหลังคาบ้านที่รั่วในช่วงที่ฝนตก อุบลสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ภาค 7 นะคะ มอบถุงปันน้ำใจช่วยภัยโควิด -19 ค่ะ ที่ศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสมัยเพ็งแจ่ม ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ภาค 7 และบริษัท AIA ประเทศไทย มอบถุงปันน้ำใจจำนวน 1,000 ชุดให้กับนายอุทัยทองเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบ และบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานี พบผู้ป่วยสะสมจำนวน 15 ราย ปัจจุบันรักษาหายทั้งหมดแล้ว 15 ราย เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดกิจกรรมปลูกต้นรวงผึ้งเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2563 ค่ะ นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางยุพาพรวิทูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมปลูกต้นรวงผึ้งเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2563 ณ บริเวณศาลาทรงไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีโดยกิจกรรมดังกล่าวจังหวัดอุบลราชธานียังได้ขอความร่วมมือข้าราชการและประชาชนทุกอำเภอร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณหน่วยงานหรือสถานที่อื่นที่เห็นสมควรเช่นที่สาธารณประโยชน์ป่าชุมชนศาสนสถานโรงเรียนริมแม่น้ำลำคลองสองข้างทางสาธารณะหรือที่เห็นสมควรทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติที่จะนำไปสู่การอนุรักษ์และรู้จักการใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะรับมอบเงินสดและข้าวสารจำนวน 30 กระสอบช่วยภัยโควิด -19 จากอำเภอน้ำยืนค่ะ
พิธีหมู่
ที่ศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายสมชัยบูรณะนายอำเภอน้ำยืนมอบเงินและข้าวสารจำนวน 30 กระสอบรับมอบโดยนายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบและบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีไม่พบผู้ป่วยติดเชื้ออย่างต่อเนื่องโดยจังหวัดอุบลราชธานีได้มีข้อสั่งการให้ทุกอำเภอติดตามตรวจสอบและรายงานข้อมูลของประชาชนที่เดินทางมาจากภูเก็ตที่จะเข้ามาในพื้นที่ซึ่งจะต้องกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการอยู่ที่บ้านทุกรายและเร่งรัดการสำรวจข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 พร้อมทั้งกำชับให้ทุกอำเภอติดตามตรวจสอบการกระทำผิดข้อกำหนด ภายหลังจากมีมาตรการผ่อนคลายจัดชุดเคลื่อนที่ไปสุ่มตรวจเป็นสถานประกอบการเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดและไม่ให้มีการกักตุนสินค้าโดยจะต้องรายงานผลการดำเนินงานให้จังหวัดอุบลราชธานีทราบทุกวัน คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาเกาะติดสถานการณ์ข่าวในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะติดตามได้ในช่วงรวมข่าวอุบลราชธานีค่ะ การควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถานประกอบการขอความร่วมมือนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการดำเนินการดังนี้ 1. ให้ลูกจ้างสวมแมสก์ปิดปากและจมูกทุกคน 2. ให้นายจ้างสถานประกอบการจัดสถานที่พักให้มีระยะห่างกันตามมาตรฐานการป้องกันโรค 3. ขอให้ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของลูกจ้างทุกคนและทุกวัน 4. ขอให้นายจ้างสถานประกอบการสอดส่องดูแลการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มิให้รวมกลุ่มดื่มสุราหรือสังสรรค์หรือมั่วสุมกัน นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์และคณะแพทย์พยาบาลโยมหน่องดาวกาแฟโยมเขตเข้ากราบนมัสการคุยปรึกษาเรื่องการรักษาน้องน้ำทิพย์และปรึกษาระเบียบปฏิบัติการพัฒนาองค์กรเพื่อความเชื่อมั่นและเพื่อการบริการประชาชนโดยใช้หลักธรรมาภิบาลเข้าไปมีส่วนให้มากยิ่งขึ้นทางนี้ได้มอบหน้ากาก KN95 จำนวน 795 ชิ้นให้กับโรงพยาบาลเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป แจ้งกำหนดการครั้งที่ 1 ในวันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม 2563 โครงการก่อการดีสู้วิกฤตโควิด -19 แจกข้าวสาร 2 กิโลกรัม ไข่ 10 ฟอง และน้ำมันพืช ให้กับพี่น้องประชาชนต่อ 1 ครัวเรือน กำหนดการมีดังนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเปิดรับลงทะเบียน 1 สิทธิ์ต่อ 1 ครัวเรือน โดยให้นำทะเบียนบ้านตัวจริง พร้อมบัตรประชาชนไปลงทะเบียนเพื่อรับบัตรคิว เวลา 15 นาฬิกาเจ้าหน้าที่จัดแถวเรียงตามลำดับในบัตรคิว เวลา 16 นาฬิกาเริ่มแจกจ่ายข้าวสารไข่ไก่น้ำมันพืช ให้กับพี่น้องประชาชนตามลำดับ สามารถติดต่อสอบถามที่กองอำนวยการณศาลาจตุรมุขทุ่งศรีเมืองวันเวลาราชการ วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 อบต.ช่องเม็ก ออกร่วมจัดระเบียบหน้าด่านและร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ด่านชายแดนช่องเม็ก ฝากข่าวประชาสัมพันธ์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ออกมาตรการช่วยเหลือค่าเทอมนักศึกษาในส่วนภาคการศึกษาต้นปีการศึกษา 2563 10% และยังสามารถผ่อนผันการชำระค่าธรรมเนียมได้ตามประกาศมหาวิทยาลัย เคสนี้ผู้นำหมู่บ้านลงตรวจสอบแล้วยืนยันเอกสารใบเกิดไม่มีเพราะไม่ได้ดำเนินการอะไรตั้งแต่ก่อนติดเตียงพ่อแม่เสียตั้งแต่เด็กเคยดำเนินเรื่องขอแต่ไม่ประสบความสำเร็จเขาเป็นคนไทยอยากให้ได้สิทธิการรักษาขอบคุณทีมผู้ใหญ่บ้านลงช่วยเหลืออย่างรวดเร็วครอบครัวของป้านางวังบุญช่วยสมาชิกอยู่ด้วยกัน15คนรวมบุญมาบุญช่วยความเป็นอยู่ในครอบครัวยังขาดแคลนอาหารบางมื้อมีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ 7,000 บาทต่อเดือนไม่พอต่อค่าใช้จ่ายครอบครัวยังขาดแคลนอาหารบางมื้อมีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ 7,000 บาทต่อเดือนไม่พอต่อค่าใช้จ่าย พันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจชายแดน 22 ร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ตชด. 22 จำกัดได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการตำรวจห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 ตามนโยบายของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจทั้งนี้ข้าราชการตำรวจกองกำกับการตชด. 22 และแม่บ้านตชด. 22 ร่วมประกอบอาหารกลางวันเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนข้าราชการตำรวจและครอบครัวถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 ณ บริเวณด้านหน้ากองกำกับการตำรวจชายแดน 22 เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 พันตำรวจโทสิทธิพงศ์ศรีกุลบุตรผู้บัญชาการกองร้อยตชด. 227 นำกำลังพลในสังกัดพร้อมคณะแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 ทำกิจกรรมร่วมรับบริจาคเงินกองทุนแม่บ้านกองร้อยตชด. 227 จำนวน 500 บาทเพื่อร่วมสมทบทุนสร้างบ้านให้ยายอุไลรัตนมูลซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการและหน้ากากผ้าจากคณะแม่บ้านกองร้อยตชด. 227 ที่ร่วมจัดทำขึ้นพร้อมร่วมบรรจุถุงอาหารแห้งเพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 เวลาประมาณ 18:50 น.หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสิทธิพระจี้กง อุบลราชธานี ตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายบริเวณหลังวัดบ้านตำแย เบื้องต้นบาดเจ็บหญิง 1 ราย ฉีกขาดคิ้วขวา 2-3 เซนติเมตร อาสาสมัครมูลนิธิสิทธิพระจี้กง อุบลราชธานีให้การปฐมพยาบาล ผู้บาดเจ็บไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาล ประกาศจากกฟผ.ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ยังไม่ได้ชำระค่าไฟฟ้าบิลเดือนเมษายน เริ่มชำระได้ทุกช่องทางตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2563 โดยเป็นยอดเงินที่ปรับตามมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าแล้ว ในระหว่างนี้กฟผ.ยังไม่เปิดรับชำระเงินที่เคาน์เตอร์ และยังไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้า ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้าผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 25,950 บาท ขายออกบาทละ 26,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 25,483 บาท 96 สตางค์ ขายออกบาทละ 26,650 บาท ขอบคุณ www.goldtraders.or.th ราคาน้ำมัน ดีเซล 18 บาท 79 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 16 บาท 84 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 18 บาท 8 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 18 บาท 35 สตางค์ต่อลิตร ที่มาจาก oilthai.blogspot.com ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:20 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:30 น.ช่วงนี้ขอขอบคุณช่อง YouTube PRADAPAZAB นะคะพาแซบทุกอนูทุกภาค ติดตามได้ทางเพจ PRADAPAZAB ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นของเราได้ทางเพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลนะคะ และก็อีกหนึ่งช่องทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟินมาก ปราดาพาแซบ ปรุงให้แซบกับปราดา วันนี้ปราดามีเมนูเด็ดๆเพื่อสุขภาพมาให้ทุกคนได้ทำกันด้วยนะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ติดตามคลิปใหม่ๆทางช่องด้วยนะจ๊ะวันนี้ปราดามีนี่เลยคุณผู้ชมปลาแก้วที่ปราดาซื้อมาจากอำเภอโขงเจียม วันนี้ปราดาจะมาตำน้ำพริกหรือว่าตำแจ่วบ้านเฮาเนาะให้พี่น้องได้เบิงเอามาเบิงว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีเฮ็ดจะเป็นแบบใดกับปราดาตอนนี้เลยจ้า ตอนนี้เฮากะข้างกระทะนะพี่น้องให้มันห่อนก่อน ใส่ปลาแก้วลงไป และขั้นตอนต่อไปพี่น้องเฮาก็จะ มาคั่วหอมคั่วกระเทียมเนาะและใบมะกรูด นี่คือ พวกผักต่างๆเนาะที่จะเฮ็ดให้แจ่วเฮาหอมขึ้น ตั้งหม้อกระทะให้ร้อนคือเก่าพี่น้อง ทีนี้เราก็ใส่หอมลงไปพี่น้องพอเราจะมาคั่วตัวนี้หอมบัว แล้วก็กระเทียม กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม ทีนี้คั่วจนให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะพอเราจะมาตำ ตัวนี้กำลังจะได้ที่ หอมกระเทียมหอมหัวหอม ตอนนี้กระเทียมแล้วก็หอมบัวเนาะสุกพอดีแล้วพี่น้อง เอาผักหอมลงไปเนาะนี่คือใบมะกรูดพี่น้องเราก็มาคั่วได้เลย และนี่คือวัตถุดิบนะพี่น้องเนาะที่เราจะมาตำแจ่วปลาแก้วก็จะมีพริกป่นเนาะแล้วก็มีหอมที่ประดาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วก็มีน้ำตาลน้ำนิดนึงแล้วทีนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวแล้วก็ปลาแก้วนี่คือส่วนผสมที่เราจะมาตำกันพี่น้องเอามาเบิ่งวิธีการตำกันต่อส่วนผสมเนาะแล้วก็ส่วนประกอบที่เราจะมาตำปลาแก้วที่ประดาเตรียมไว้ก็จะมีนี่เลยพริกผงเนาะพริกป่นปลาแก้ว แล้วก็มีหัวหอมที่เราคั่วแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะพี่น้องเนาะ นี่คือส่วนประกอบต่างๆวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้แล้วปะมาตำกันต่อจ้า ก็เอากระเทียมแล้วก็หัวหอมที่เราคั่วไว้เอามาตำก่อน แล้วก็ผักกูดนำ ใบมะกรูดก็ใส่ลงไป แล้วก็ตำพี่น้อง ตอนนี้ผักหอมแล้วก็กระเทียมเนาะก็แหลกแล้วพี่น้อง ละเอียดแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปเฮากะใส่ปลาแก้วลงไป อย่าเพิ่งใส่เบิดเนาะเฮากะค่อยๆตำนะพี่น้อง ตัวนี้ตำแจ่วเนาะ ตำแจ่วปลาแห้งสูตรของปลาดาเองจ้า ใส่ลงไปอีก ใส่ให้หมดเลยจ้า แล้วก็ตำให้ละเอียดนะพี่น้องเนาะตำให้ละเอียด ได้เยอะมาก ได้เยอะมากคุณผู้ชม ดูสิ ตอนนี้ตำให้ละเอียดนะจ๊ะ หอมต่างๆก็คือละเอียดมากแล้ว แล้วก็ปลาก็รู้สึกว่าเราจะตำละเอียดมาก หอมมากคุณผู้ชม และขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชมปลาร้าก็จะใส่พริกลงไปพริกป่น ใส่พริกป่นลงเล็กน้อย ใส่น้ำตาล1ช้อนชา แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกรอบ โอ้ ทีนี้คนให้เข้ากันนะทุกคน คนให้เข้ากัน เราไม่ต้องตำก็ได้ เราคนคนคนก็ได้ คนคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากันทุกคน คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน
โฉมหน้าของอาหารที่ประดาได้ตำนะพี่น้องนี่คือตำแจ่วปลาแก้วนั่นเอง อู้น่าอร่อยมากเดี๋ยวประดาขอชิมเบิงก่อนว่ารสชาติเป็นแบบใด แซ่บมาก พี่น้องมามามากินกัน <laughs> อร่อยเชียว นี่คือตำปลาแก้วนะพี่น้องเนาะด้วยงบ100 บาทตัวประดากะเฮ็ด2รอบนี่คือรอบแรกนะพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ประดานำสำหรับวันนี้เวลาเบิดละพี่น้องไปแล้วปรุงให้แซ่บกับประดา